สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง Kruchoo ของเรานะครับช่องที่จะนำข่าวสารดีๆมาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับผม หลังจากที่เรานะครับได้ข้อสรุปเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสที่สองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองกันนะครับว่าจะมีคุณสมบัติสำหรับผู้ลงทะเบียนรายใหม่อะไรบ้างนะครับผม สำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะครับก็จะรับเพิ่มเติมอีกประมาณห้าล้านสิทธิ์นะครับผมโดยแต่ละสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับจะได้เงินอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับและระยะเวลาการใช้เงินก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับผม จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะครับจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับผมแต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวทางช่องเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีนึงนะครับ ต่อไปเรามาดูคุณสมบัติของผู้ที่จะลงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันที่หนึ่งเลยก็คือจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ ข้อที่สองก็คือมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม แล้วก็การลงทะเบียนก็จะลงทะเบียนทั้งสิ้นห้าล้านสิทธิ์นะครับลงไปเรื่อยๆจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของการลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการลงทะเบียนนะครับก็อยากจะให้เตรียมตัวให้พร้อมอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเมื่อเราดูในเฟสที่หนึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามนะครับจะเห็นว่าการลงทะเบียนนะครับค่อนข้างจะรวดเร็วสิทธิ์ที่ได้ลงทะเบียนนะครับก็จะเต็มเร็วมากเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการลงทะเบียนก็ให้เตรียมตัวให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการรับทราบข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการต่างๆของรัฐหรือว่าข่าวดีๆต่างๆนะครับทางช่องจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอให้เพื่อนๆกดติดตามช่องของเราได้เลยนะครับขอบคุณครับ